สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ อยู่กับดาวเรืองคำนวณหวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลค่ะ เลขทุกเลขเป็นการคิดคำนวณเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ สามตัวตรงนะคะ สามตัวบนตรงๆค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะ ธันวาคมหกสามค่ะ สถิติยังเดินดีต่อเนื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำนวณกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ดาวเรืองจะคิดย้อนหลังกันทั้งหมดนะคะ สามงวดนะคะ เพื่อจะหาค่าของงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้ค่ะ หาบรรทัดแรกนะคะ เรานำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งนะคะ ตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกหกคงที่ค่ะบรรทัดที่สองค่ะ หาค่าหลักสิบค่ะ นำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกสี่คงที่ค่ะ บรรทัดที่สามนะคะ นำรางวัลที่หนึ่ง หกตัวตั้งตามด้วยเลขท้ายสองตัวแล้วบวกหกคงที่ค่ะ เพื่อหาค่าหลักหน่วยค่ะ บรรทัดแรกเลยนะคะ แปดบวกหกค่ะ เป็นสิบสี่ค่ะ สิบสี่บวกศูนย์เท่ากับสิบสี่ค่ะ สิบสี่บวก บวกแปด สามครั้งค่ะ สิบสี่บวกแปด สามครั้งนะคะ เท่ากับ สามสิบแปด สามสิบแปดบวกหกคงที่ค่ะ เท่ากับสี่สิบสี่ค่ะ เราใส่สี่หลังนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ ค่าหลักสิบค่ะ นำสองบวกสองค่ะ เท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ค่ะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะคะ ห้าบวกสามนะคะ เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกค่ะ สิบหกบวกสี่เท่ากับยี่สิบค่ะ ใส่ศูนย์หลังค่ะ บรรทัดที่สามค่ะ สองบวกแปดเท่ากับสิบ สิบบวกหก สองครั้งนะคะ เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสาม สองครั้งนะคะ ยี่สิบสองบวกสาม สองครั้ง เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกคงที่ค่ะ เท่ากับสามสิบสี่ค่ะ เราใส่สี่หลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้สี่ศูนย์สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันเลยนะคะ ว่าที่ดาวเรืองคำนวณนี้เข้าตรงล็อกหรือเปล่า รางวัลที่หนึ่งนะคะ เข้าสี่ศูนย์สี่ค่ะ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะคะ ที่สูตรที่ดาวเรืองคำนวณได้นะคะ สี่ศูนย์สี่ เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูงวดถัดมาเลยค่ะ ศูนย์บวกหกเท่ากับหกค่ะ หกบวกสี่เท่ากับสิบค่ะ สิบบวกศูนย์ถามครั้งเท่ากับสิบค่ะ สิบบวกหกเท่ากับสิบหก เราใส่หกหลังค่ะ หลักสิบต่อเลยค่ะห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เท่ากับสิบแปด สิบแปด สิบแปดบวกแปดนะคะสิบแปดบวกสี่นะคะเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่เท่ากับยี่สิบหกค่ะเราใส่หกหลังค่ะ บรรทัดที่สามเลยค่ะห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้า ห้าบวกหกสองครั้งเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่สองครั้งนะคะเท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกนะคะเท่ากับสามสิบเอ็ดค่ะเราใส่หนึ่งหลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้นะคะสูตรที่ดาวเรืองคำนวณได้หกหกหนึ่งค่ะ เรามาตรวจผลรางวัลกันเลยนะคะ หกหกหนึ่งเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ มาดูงวดถัดมาเลยค่ะ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะคะเก้าบวกหกนะคะเท่ากับสิบห้านะคะ สิบห้านะคะบวกหกสามครั้งนะคะ สิบแปดบวกสิบห้านะคะเท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกหกคงที่เท่ากับสามสิบเก้านะคะเราใส่เก้าหลังค่ะ บรรทัดต่อมาค่ะเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนะคะสิบแปดบวกหกนะคะ เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าบวกสี่เท่ากับยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าบวกหกนะคะ เท่ากับสามสิบห้าค่ะสามสิบห้าบวกสี่ค่ะเท่ากับสามสิบเก้าค่ะเราใส่เก้าหลังค่ะ มาดูหลักต่อมาเลยนะคะหลักหน่วยค่ะ เก้าบวกเจ็ดนะคะ เท่ากับสิบหกค่ะสิบหกบวกสอง สองครั้งนะคะ เป็นยี่สิบ ยี่สิบนะคะ ยี่สิบบวกสี่สองครั้งนะคะเท่ากับเป็นยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดบวกหกนะคะ ยี่สิบแปดบวกหก เท่ากับสามสิบสี่ค่ะเราใส่สี่หลังค่ะ ดาวเรืองคำนวณได้เก้าเก้าสี่นะคะเรามาตรวจผลรางวัลกันเลยค่ะ เก้าเก้าสี่เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ จากที่สูตรที่ดาวเรืองคำนวณ มาดูงวดถัดมาเลยค่ะเราจะหาค่าของงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะคะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าค่ะเก้าบวกสี่ สามครั้งค่ะ เท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดบวกหกค่ะ ยี่สิบเอ็ดบวกหกเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะเราใส่เจ็ดหลัง มาดูบรรทัดต่อมานะคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองค่ะสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เท่ากับสิบห้านะคะสิบห้าบวกแปดเท่ากับยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามบวกสี่นะคะเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่นะคะ ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เท่ากับสามสิบเอ็ดค่ะเราใส่หนึ่งหลัง มาดูบรรทัดต่อมาเลยนะคะ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะบวกศูนย์สองครั้งก็เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดสองครั้งนะคะเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกคงที่ค่ะ เท่ากับยี่สิบสามค่ะ เราใส่สามหลังนะคะ ดาวเรืองคำนวณ งวดประจำวันที่สิบหกนะคะได้เจ็ดหนึ่งสามนะคะ เรารอลุ้นผลนะคะ ว่าวันที่สิบหกธันวาคมนี้สูตรที่ดาวเรืองคำนวณนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ แนวทางสูตรคำนวณหวยที่ดาวเรืองคำนวณได้นี้เผื่อท่านใดชอบก็พิจารณาได้นะคะ เผื่อท่านใดไม่ชอบก็ผ่านได้ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ดาวเรืองขอลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเลขมงคลอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องเลขมงคลโชคดีทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ